ภาพถวายสายโยงครับเรียนเชิญครับ เด็กๆมาเกาะ ตามหลังนะครับ รอให้ลูกหลานมาเกาะก่อน ต่อกันต่อกัน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับยังมาไม่ครบนะครับ ยังมาไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณนะครับให้สัญญาณนะครับ พร้อมแล้ว1 2 3ยกจบสาธุประเคนพระคุณเจ้า ครับเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิม ให้เจ้าหน้าที่ นำสายโยงไปถวายพระคุณเจ้านะครับเฉพาะร่องด้านหน้านะครับ ครับเสร็จแล้วอาราธนาพระคุณเจ้าพิจารณาเลยครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัฏฐิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวสายโยงจะใช้เครื่องดูดไปนะครับ ต้องขออนุญาตพระคุณเจ้าว่า ขอให้พระคุณเจ้าอนุโมทนาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว หลังจากที่อนุโมทนาจบแล้วนะครับจะนิมนต์ได้พิจารณาผ้าพร้อมทั้งถวายจตุปัจจัยที่ช่วงพิจารณาเลยนะครับขออนุญาตพระคุณเจ้าด้วยครับ ครับเจ้าภาพเตรียมตรวจน้ำเลยครับ มีเยอะเลยเนี่ยส่งต่อ ให้เยอะปากคันหนึ่ง นิมนต์ครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะลัง
ขอเชิญทุกท่านตรวจน้ำเลยนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะกาสิเม ญาติเมตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ตาจา ปุพเพ กะตะมะนุสสานัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัญ นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา